เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ทุกคนใฝ่ฝัน พวกเราทีมตานี3จึงได้ออกแบบนวัตกรรม BOC-ACT ซึ่งเกิดจากการรวมคำ3คำ คือ BO ที่มาจากคำว่า Box คือกล่องการเรียนรู้ C จาก Cycle คือวงจรการจัดการเรียนรู้ และ Act จาก Accumulate คือการเรียนรู้แบบเพิ่มพูนประสบการณ์ นวัตกรรมนี้จะเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างการเรียนรู้ด้วยตนเอง ครูเป็นผู้ออกแบบกิจกรรม และนำไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ 15 ขั้น สัปดาห์ละ 1 ขั้น โดยความรู้และประสบการณ์จากขั้นก่อนๆ จะเป็นฐานที่เสริมให้นักเรียนไปถึงปลายทางของจุดหมายที่ตั้งไว้ แต่ละขั้นจะมีรูปแบบการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีวงจรการเรียนรู้ 3 ขั้น คือ 1. ขั้น Understand เข้าใจสถานการณ์ปัญหาที่โจทย์กำหนดไว้ โดยใช้กล่องการเรียนรู้ Learning Box ที่ภายในจะบรรจุสิ่งของที่จำเป็นในการทำกิจกรรม คู่มือผู้ปกครอง และแบบบันทึกการเรียนรู้ Learning Journal เพื่อให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในส่วนของการจัดการเรียนรู้ และประเมินการเรียนรู้ในรูปแบบการให้สติกเกอร์ เพื่อบอกการมีสมรรถนะของนักเรียน โดยนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ครูกำหนดไว้ให้ 2. ขั้น Do and Learn ลงมือปฏิบัติและเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเข้าใจปัญหา ครูจะให้โอกาสนักเรียนได้ลงมือทำกิจกรรมด้วยตนเอง โดยใช้สื่อวัสดุจาก Learning Box โดยครูให้คำแนะนำในฐานะโค้ชในขณะที่ผู้ปกครองจะคอยเติมเต็มความรู้ให้กับนักเรียน 3. ขั้น Reflection นำเสนอและสะท้อนคิด ขั้นนี้นักเรียนจะนำผลงานจากการทำกิจกรรมมานำเสนอ มีการสะท้อนคิดด้วยตนเอง ร่วมแชร์ประสบการณ์ การเรียนรู้ร่วมกัน ทั้งนี้อาจจะจัดในรูปแบบออนไลน์หรือออนไซต์ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละโรงเรียนครับ
กิจกรรมนี้เด็กเนี่ยเขามีความสุขอ่ะบางคนเขาคิดว่าสิ่งนี้เราน่าจะทำอย่างนี้นะนี้เขาพยายามสุดๆนะครับ ว่าเราต้องทำให้แปลกกว่าคนอื่นครับ
ในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ เราก็สนับสนุน
ถือว่าเป็นทีมนำของการขับเคลื่อนโครงการพื้นที่